เนี่ย
เดี๋ยวแย่งกันมีอันเดียวบัด
จุดที่มีอุบัติเหตุเนี่ย
ยายบีเอ้ยยายบีเอาซ่อนมาอีกอันนะยายบีซ่อนมันพลาสติกนี่ มาสองอันมาขวดดินนี่ไหม
ชะลอความเร็ว เมื่อเข้าจุดเสี่ยง ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จุดเสี่ยง จุดที่มีอุบัติเหตุ เกิดขึ้นจุดที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อย
จ้า
จุดที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง ที่มีทางโค้งอันตราย ต้องข้อสองแล้วนะจุดที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง ไม่ใช่จุดเสี่ยง
ไม่ใช่จุดเสี่ยง มันมีอะไรข้ออะไร
นี่ก็ การชะลอความเร็วเมื่อเข้าจุดเสี่ยง ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จุดเสี่ยง จุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยขึ้นนี่คือจุดเสี่ยงมันปะ
เนี่ย
แล้วก็ จุดที่มีทางโค้งอันตรายนี่ก็คือจุดเสี่ยงมันปะ ทางโค้งอันตราย จุดที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง
นั่นแหละ
ก็จุด ไม่คุ้นชินเส้นทางใช่ไหม
จุดอันตรายก็คือตรงนั้นแหละ เขาถามว่าอันตรายหรือไม่อันตราย
ไม่อันตราย
ไม่อันตราย ไม่ใช่ข้อนี้
ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่จุดเสี่ยง ข้อใดที่ว่ามันจุดเสี่ยงนะ จุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยขึ้นจุดที่มีทางโค้งอันตราย จุดที่ไม่คุ้นชินเส้นทางนั่นก็ต้องขอไม่คุ้นชินเส้นทางตัวเนาะทางตรงๆอยู่ไปยังกี่เป็นร้อย
เผ็ดนะลูกเผ็ดนะ เผ็ดนะ เผ็ด
อย่างเนี้ย
นะถือมา
อย่างอะไรเว้ย
ไม่รู้กินได้อย่างเดียว
มารู้เนอะมารู้นะมารู้หน่อยนะมารู้เนี่ย ไปเอง แต่จ้า
มันเผ็ดมันเป็นยำมาหน่อย
ไอ้อย่างงู
ไอ้ปีไว้กินมัน ดำเลยเปื้อนเลย
มันก๋วยเตี๋ยว
นอนลงมาเลย เอา เนี่ยอ่ะ อย่าเล่นหาเล่น
คน
อะไรนะย้ายเขา ช่วงนี้เข้าไม่ได้ งุ้มอย่างเดียว ตีกลองอย่างเดียวเป่งมาเลงเป่งเป่งเป่งเด้อเป่งเป่งถึงก็เป่งแบบเป่งถึง ตีเลยลูก โอเคโอเคกำลังแขนกำลังแขนใช้กล้ามเนื้อแขนดึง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  ร้องเพลงก็ ปอดนะคะขยายปอดปั๊มปั๊มนะทุกอย่างทุกส่วนได้หมดนะคะ ถ้านอนอยู่เฉยๆจะไม่มีการได้กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะเราต้องเล่นทุกส่วนนะคะแอลก็ได้เอาแอลดูเมลอนเมลอนเมลอนเลย ดิ่งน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 ิ่ง ได้ทุกอย่าง ฮึบ ไปไกลแต่ เจ้าอย่าว่าข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่านั่นก็ถือว่าข่อยพาหลานมาเล่นสกปรกว่าแม่นเด้เขาต้องเล่นแบบนี้น้ำ เนี่ยหนึ่งสองความหนึ่งสอง ความ นั่นเด้คุณโทรศัพท์แม่พูด
อะไรอย่างนี้พวก
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ เล่นเลยมายายเอาดอกไม้ให้ ดอกไม้หนึ่ง ดอกไม้สอง ดอกไม้สาม อ้าว ดอกไม้สี่ ดอกไม้ห้า นับด้วยกันนับด้วยกัน ดอกไม้หก ดอกไม้เจ็ด ดอกไม้แปด ดอกไม้เก้า ดอกไม้10น่า ได้10 ดอก10 ดอกเลย เก่งจังเลย ยำไก่ ร้านสั่งให้ เออตำหลังน้อง หายก็ น้ำยังเปิดเล่นไม่ได้ค่ะยายไม่อนุญาต <laughs> เพราะกะละมังหงายขึ้นผู้หนึ่งเข่าในกะละมังผู้หนึ่งไปดึงสายยางมาเจ้าว่าฉลาดซ้ำไหน <laughs> เออเออเออเบิ่งเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งแล้วเขาสิแบบฉลาดซ้ำไหนเจ้าเบิ่ง เออ เออ เดี๋ยวย้ายไปหายางมามัดผมให้กัน แป๊บหนึ่ง <laughs> แล้วเบิ่งคุณ นี่สายยางสายยาง มันไม่ออกไหมลูกมันไม่ออกค่ะจะให้ยายทำยังไงในเมื่อมันไม่ออกค่ะอุ้ยเราจะทำยังไงดีนะ มันไม่ออกทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีนะ มันไม่ออกทำยังไงดีนะ <laughs> น้ำจ๋า น้ำจ๋าดูสิน้ำออกมายัง น้ำจ๋า น้ำออกมาให้หน่อยน้ำ เออใครเปิดน้ำให้หนูหน่อย ดูที่ดูดิ ใครทำใครทำใครทำหนูนะเดี๋ยวยายจะพาไป นี่เว้ย วงลึงงึงงึงงึงรึงดึงตึงดึงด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 ึงรึงดึงตึง ตึงตึงตึง เอาเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วรอบหนึ่งฮึดอืดจุ่ม น้ำจ๋า ปึ๊บปึ๊บน้ำจ๋าฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา หน้าต่อยหงหน้าไข่หงหน้าไข่หงไข่ทรงไข่เปียกทรงไข่เปียกทรงไข่เปียกเสื้อไข่เปียกเสื้อไข่เปียก โอแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จักแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนในต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเขียดคาคำเขียดโอเทียงนาน้อยเทีย นาน้อยทุ่งนาน้อย นอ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 นานอนอนานอคอยกาลองคิดลองคิดลองคิด ติ้งนิ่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 ง สามคนเลย อึ๊บอึ๊บมันจะออกไปเหรอคะ อึ๊บอึ๊บออกไปทั้งสองคนเลย เอ้า ขึ้น โอ้ยเฮ้ย นิ่ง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  นิ่ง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 